วันนี้ HS Furniture นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเลือกตั้งว่าพนักงานของเราเนี่ยจะเลือกพรรคไหนแล้วก็ทำไมถึงเลือกพรรคนี้นะครับผม
กก
กุ๊กไก่
กันไกล กก
กุ้งกุ้งอะไร
ก้าวไกลก้าวไกล
เออเก้าไก่
พี่เลือกเพราะอุดมการณ์เขา
จริงเหรอครับผม
ไม่มีหน้าตามาเกี่ยว ส้มกระลักพ่อนะคะหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
So basically, I have no interest in politics, but then also, yeah, for them, I would be answering this question. Okay, there would be some subtitles for you, yeah. เออจะเลือกเพื่อไทยเพื่อ ไม่อยากจะบอกเลยครับ
อันนี้ผมต้องขอเกริ่นเลยว่าคนเอกเนี่ยผมคาดหวังสูงมากเพราะผมเชื่อว่าคนที่ชื่อว่าเอกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีความคิดดีหน้าตาดี แล้วก็ทัศนคติดีนะครับผม
โอ้โห ตัวเองก็ชื่อเอกก็เลย
ผมน่าจะเลือก พักผ่อน ผมจะเลือกก้าวไกลครับ เหมือนเขามาจาก background ธุรกิจ ซึ่งมันจะทำให้ประเทศเราก้าวหน้ามากขึ้นครับ
ส้มรักพ่อค่ะ อันนี้ไม่ได้เลือกเพราะหน้าตาเลยนะ จริง ๆ พี่อ้อม อันนี้เลือกเพราะทัศนคติ ทัศนคติ
ทัศนคติ
ในนามของ HS Furniture Mall ผมอยากขอ ให้คนนะครับผมที่มีสิทธิ์เลือกตั้งไปเลือกตั้งในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ไปเลือกตั้งเราจะเสียสิทธิ์ว่าการเป็นนักการเมือง การถอดถอนสวหรือการเลือกตั้งที่ผ่านมาในช่วงเลือกตั้งล่วงหน้า เราก็ไม่สามารถที่จะลงชื่อถอดถอนกกตได้ กาพรรคที่ชอบกาพรรคที่ใช่ หรือถ้าไม่รู้จะเอาพรรคไหนก็สามารถเลือกช่องที่ไม่เลือกพรรคใดเลยก็ได้ อยากให้ทุกคนใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเพราะเสียงของทุกคนมีค่าเป็น ไอ